สวัสดีครับ ผมลิขิต ประกายสกุลนะครับ นัก internet marketer และเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจนะครับให้กับเพื่อนๆทุกท่านนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาแบ่งปันในเรื่องของ 5 เทคนิคนะครับที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ย success ในทุกๆด้านเลยนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น 5 เทคนิคนะฮะที่คนสำเร็จทุกคนนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือทุกเล่มเลยนะครับ ที่มักจะชอบพูดกันนะฮะว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะครับ มักจะมี 5 สิ่งเหล่านี้นะฮะประกอบกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ข้อที่1เนี่ยนะครับก็คือคนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็คือคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกไว้ว่า คนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยจะต้องมีเป้าหมายชีวิตนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องวันนี้นะครับ เราเกิดชาติตระกูลอะไรนะครับ เราจะต้อยต่ำแค่ไหน เราจะเป็นเด็กวัด เด็กกำพร้า เด็กแร้งแค้นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ มันวัดกันที่เป้าหมายในชีวิตนั่นเองนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดกันเล่นๆนะฮะว่า คนที่แม่งจะแบบมีเงินล้านใหญ่โตมโหฬารได้เนี่ยนะครับ เขาจะต้องแบบจบเมืองนอกจบออกฟอร์ดมานะครับ แล้วจะต้องพ่อแม่แบบร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมาก่อนนะฮะรอกินมรดกตกทอดนะฮะซึ่งผมบอกได้เลยว่าวิธีคิดแบบนี้ ผิดนะครับ ฉะนั้นนะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามาจากทุกๆอาชีพครับ เพื่อนเรา อนาคตอาจจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตก็ได้ คุณว่าจริงไหมนะฮะ ฉะนั้นนะครับผมบอกได้เลยว่าเวลาคบใครอย่าดูที่ฐานะนะครับ ดูที่ความรู้ความสามารถแล้วก็ความทะเยอทะยานของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าคนประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ ไม่ใช่คนที่เก่ง แต่เขาลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วเขามีความเพียรพยายามมากพอนั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะฮะถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งแรกเลยนะครับ มีเป้าหมายในชีวิตนะครับ รู้ว่าเราควรจะเดินไปถึงอะไร เรามีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ที่จะทำมันนั่นเองนะครับ ในทุกๆอาชีพของเพื่อน เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเราเนี่ยเป็น SME นะ เราเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเนี่ย ฉันทำกิจการอยู่ที่บ้านนะ เป้าหมายของฉันเนี่ยภายในปีนี้อาจจะทำยอดเท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็ว่ากันไป นั่นคือเป้าหมายของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่2กัน นะครับ ข้อที่2เนี่ยเขาบอกไว้ว่า ขนาดของเป้าหมายที่เราตั้งเนี่ยมันควรจะสัมพันธ์กันนะครับ ไม่ควรจะใหญ่หรือว่าเล็กจนเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมตินะว่าเราเนี่ยตั้งเป้าหมายที่แบบใหญ่โตมโหฬารเลยเนี่ยนะครับ ข้อเสียของมันคือเราจะทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยตั้งเป้าหมายเล็กจนเกินไปแบบเราไม่ได้ใช้ความพยายามเลยนะฮะ อันนี้คือข้อเสียของมัน ฉะนั้นนะครับเป้าหมายที่ดีเนี่ยนะครับ เราควรจะดูที่ ความสามารถของเรานะครับว่าเราเนี่ยควรจะเอื้อมถึงหรือไม่เอื้อมถึงนะครับเป้าหมายที่ดีนะครับเขาบอกว่า ต้องใหญ่จนเกือบจะเอื้อมไม่ถึงนั่นเองนะครับนั่นคือลักษณะของเป้าหมายที่ดีนะครับ ข้อที่3นะครับเขาบอกว่าเมื่อได้เป้าหมายแล้วเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยหาวิธีการปฏิบัติทันทีนะฮะก็ต้องบอกว่าวิธีการปฏิบัติเนี่ยหลายคนเนี่ย มันมีวิธีการมากมายเลยนะฮะที่เราจะเดินไปถึงเป้าหมายถูกต้องไหมครับก็ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยใช้วิธีการไม่เหมือนกันนะครับเหมือนวันเนี้ยเราบวกเลขอ่ะเราบวกให้ได้10มันก็มีตั้งหลายวิธีที่จะได้10ถูกต้องไหมครับ5บวก5ก็เป็น10 8บวก2ก็เป็น10ถูกต้องไหมครับฉะนั้นเนี่ยวิธีการหาเนี่ย มันได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีการเดินไปถึงเป้าหมายของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นนะครับผมอยากให้เพื่อนหาตัวตนตัวเองให้เจอนะครับแล้วก็ใช้วิธีการนั้นนะครับให้มันเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดนะครับอย่าไปใช้วิธีคนอื่นคนอื่นอาจจะบอกว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะแต่ ฟังหัวใจตัวเองให้มากๆครับ เพื่อนๆจะเป็นคนหนึ่งนะที่ success ในทุกๆอาชีพที่เพื่อนทำเลย นะครับ ข้อต่อไปนะคือข้อที่4นะครับเมื่อเราได้เป้าหมายแล้วใช่ไหมนะครับเราได้วิธีการปฏิบัติแล้วนะคิดไว้ในหัวเขียนออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้อง ลงมือทำทันทีทำเดี๋ยวนี้นะฮะคนไทยชอบอะไรรู้ไหม เราชอบแบบผัดวันประกันพรุ่งนะฮะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ยเดือนหน้าก่อนอาทิตย์หน้าก่อนนะครับปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเริ่มใหม่เลยนะครับ สรุปเป็นไงฮะสุดท้ายเป้าหมายที่ตั้งไว้ พัง ไม่ได้ทำอะไรเลย จริงไหมนะส่วนมากเนี่ยจะเป็นแบบนี้กันทั้งนั้นนะครับฉะนั้นนะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าถ้ารอให้พร้อม คุณไม่ต้องทำอะไรหรอกครับชาตินี้เพราะว่าทฤษฎีความสมบูรณ์แบบนะครับบนโลกใบนี้มันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ ฉะนั้นนะฮะคนสำเร็จส่วนมากนะครับทำทั้งที่มันยังไม่พร้อมนี่แหละฮะเพื่อนๆว่าจริงไหมครับ และข้อสุดท้ายนะฮะก็คือถ้าเพื่อนทำได้เนี่ย success ทุกคนครับ ข้อนี้นะฮะ อย่าหยุดโดยเด็ดขาดนะครับตั้งกฎเหล็กกับตัวเองไว้เลยนะครับว่าถ้ามันไม่สำเร็จเราจะไม่เลิกทำนะครับตั้งกฎเหล็กกับตัวเองไว้เลยนะเราจะไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมนะครับเราเนี่ยจะมุ่งหน้ามุ่งตานะทำความฝันของเราให้ประสบความสำเร็จนะครับเราจะทำให้พ่อแม่ของฉัน มีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้นมีไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นนะครับ ผมก็เชื่อว่าถ้าเพื่อนตั้งใจทำยังไงมันก็ success ในทุกๆเรื่องนั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับผมบอกได้เลยว่า ไม่มีวิธีการไหนที่ดีที่สุดนะครับไม่มีอะไร ที่ดีที่สุดในโลกใบนี้นะครับแต่มันจะมีวิธีการอะไรล่ะที่เหมาะกับเรามากที่สุดแล้วมีอาชีพไหนที่เหมาะกับเรามากที่สุดวิธีการไหนเหมาะกับเรามากที่สุด นะครับให้เลือกวิธีการนั้นนะครับที่ ใจเราสั่งนะครับอย่าไปฟังหัวใจคนอื่นเยอะนะครับบางคนเนี่ย คนนั้นอาจจะบอกว่างานนั้นดีงานนี้ก็ดีนะฮะ ฉะนั้นนะครับฟังหัวใจตัวเองให้เยอะๆนะครับอย่าไปเชื่อคนอื่นเลยนะครับความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญจะทำให้เราบรรลุเป้าหมายนั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องของการ5เทคนิคนะฮะที่จะทำให้เพื่อนเนี่ย success ในทุกๆอาชีพนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมลิขิต ประกายสกุลนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันนะครับในคลิปวิดีโอถัดๆไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ